ทีนี้จากหน้าแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปบรรจบกับเส้นเลียบคลอง10นะคะ นี่เลย เดี๋ยวพามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ ข้างเคียงก็จะเป็นสวนเกษตรซะส่วนใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ วิ่งเข้ามาไม่ไกลนะคะ จากถนนเลียบคลอง10มายัง หน้าแปลงที่ดินนะคะ แต่อันนี้เราให้ดูบรรยากาศออกจากแปลงที่ดินแล้วก็จะวิ่งไปยัง ถนนเลียบคลอง10ฝั่งตะวันตกนะคะ ที่เราอยู่นี้อยู่ฝั่งตะวันตกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งมุ่งหน้าไปยัง ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากปากซอยเนี่ยแค่ 2.8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถือว่าการเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ที่ดินผ่อนได้ค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะ จะ 10% ก็ได้ค่ะ ของราคาที่ดินนะคะ นี่ ข้างเคียงก็จะเป็นแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ เห็นไหมคะ สะพานสีเขียวตรง ปากทางเข้าอะค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็ข้างเคียงนะคะ เพื่อนบ้านข้างเคียง เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตะวันออกนะคะอันนี้เราออกจากซอย เดี๋ยวเราจะข้ามไป ขึ้นสะพานนะคะ เราก็จะข้ามไปฝั่งตะวันออกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ฝั่งตะวันตกเนาะ พอข้ามไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะไปถนนรังสิตนครนายกค่ะอยู่ใกล้กับวัดแสงมณีนะคะนี่ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปถนนรังสิตนครนายกกันค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือวัดแสงมณี เป็นสถานที่ใกล้เคียงนะคะจุดสังเกตถ้าเรามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะถึงบริเวณนี้ก็เตรียมเลี้ยวได้เลย เห็นไหมคะ วัดแสงมณี ถ้ามุ่งหน้าออกไปนู่นก็ถนนรังสิตนครนายกแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศสองข้างทางนะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปถนนรังสิตนครนายกค่ะ เห็นไหมคะ จุดสังเกตนะคะถ้าเรามาจากรังสิตนครนายกจะเห็นซุ้มแบบนี้นะคะนั่นหมายถึงว่าใกล้จะถึงแล้วเช่นกันค่ะ เราอยู่ฝั่งอบต.บึงบานะคะนี่เราก็ข้ามเขตไปเขตอำเภอธัญบุรีแล้วนะคะ นี่ ที่ดินอยู่อำเภอหนองเสือนะคะแต่ตอนนี้เราข้ามเขตมาเขตธัญบุรีแล้วนะคะซึ่งก็ไกลถนนรังสิตนครนายกเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ อีกเพียง 1.4 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เริ่มเห็นถนนรังสิตนครนายกแล้วใช่ไหมคะที่รถวิ่งพลุกพล่านอยู่เบื้องหน้าของท่านนี้นะคะ ที่ดินอยู่ใกล้กับองค์การเภสัชกรรมด้วยนะคะ และอนาคตนะคะก็ถือว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลง วงแหวนนะคะ รอบที่3ค่ะ อันนี้บริเวณหน้าปากซอย คลอง10เขานะคะ นี่ หน้าปากทางเข้าคลอง10ข้างหน้าอีกนิดเดียวก็ถนนรังสิตนครนายกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกลับรถนะคะ นี่ ข้างหน้านี่เลย ถนนรังสิตนครนายกนะคะ หรือเส้น305นั่นเองค่ะ ข้างหน้าตรงไฟแดงนั้นก็เป็นองค์การเภสัชกรรมนะคะ อยู่ห่างจากรังสิตเข้ามาก็ประมาณ 23 กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมไปจนถึงบริเวณองค์การเภสัชกรรมนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ข้างหน้าตรงไฟแดงนั้นนะคะ นี่ บริเวณ องค์การเภสัชกรรมค่ะ คลอง 10เดี๋ยวเราจะยูเทิร์น